ก็วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะมาบอกแม่นาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้ใหม่
อ๋อ
ต้องขอโทษด้วยนะ
ก็ อ๋อไม่เป็นไรครับ PFC ครับแม่นางบอกว่า เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยแม่นางเนี่ยจะให้ใหม่นะครับแล้วก็แม่นางบอกว่า ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยจะพา PFC เนี่ย ไปหาแม่นางตะเคียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ หวยเนี่ยออกมานะพี่ๆแต่ว่าไม่ถูกนะครับแม่นางเนี่ยบอกหวยเลขท้าย2ตัวมาด้วยนะ52นะครับแต่ว่าหวยเนี่ยออก51นะครับพี่ๆก็ไม่ว่ากันนะที่พี่ๆ FC ท่านใดนะครับที่เอาหวยที่ผมมาขอแม่นางเนี่ยไปเล่นนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่า เพื่อนฮันมาขอนะครับพี่ๆแต่ว่า เพื่อนฮันเนี่ยถูกนะครับ ถูกตรงๆเลยนะ209นะครับผม ก็ ผมมาขอเนี่ยไม่ถูกนะครับแต่ว่า รอบที่แล้วเนี่ยผมมาขอ2ครั้งนะถูกอยู่2ครั้งเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ถูกนะครับก็พี่ท่านใดที่เอาหวยที่ผมมาขอแม่นางเนี่ยเอาไปเล่นนะครับก็ใครไม่ถูกเนี่ยขออภัยนะครับ ก็ผมเนี่ยจะมาบอก แม่นางนะว่าหวยที่แม่นางบอกว่า มันไม่ถูกนะครับ พี่ๆก็โอเคครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับบางทีก็ถูกบางทีก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่า มันแล้วแต่ดวงนะครับผมโอเคครับพี่ FC เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาแม่นางตะเคียนกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยเข้ามา ในป่าแล้วนะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับพี่ไป นี่เลยนะครับพี่ๆก็ ผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยมาดู บ้านต้นไม้นะครับ แต่ว่าผมเจอ น้องมอสมาเนี่ยน้องมอสก็เคยขึ้นไปนะครับผมเนี่ยไม่กล้าขึ้นไปนะ เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยมาสร้างไว้นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าที่นี้เนี่ยไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคน สักเท่าไหร่นะครับ นี่เลยนะ ก็ผุพังหมดนะเหมือนจะมีอยู่ข้างล่างอีกนะครับ บ้านเนี่ยสวยมาก นะครับ นี่เลยนะ สร้างไว้นานแล้วนะครับ ทู นี่แหละนะ โห ใหญ่มากพี่ ผมเนี่ยอยากจะขึ้นไปดูข้างบนนะแต่ว่า ดูลักษณะไม้แล้วเนี่ย ผุหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยร่มเย็นมาก นะพี่ๆ โหไม่รู้ว่าสร้างมาทำไมนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่า เดินเนี่ยเราต้องระวังงูเลยนะ เพราะว่า งูเนี่ย มันเยอะนะครับช่วงนี้ อย่างเช่นพวกงูเหลือมเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ ก็เราต้องระวัง รอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยผมเจอ คล้ายๆกับงูจงอางเลยนะครับ น่ากลัวมาก เราเดินเนี่ยเราต้องระวังนะครับ เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปได้เลยนะ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ไป เราต้องเดินแล้วก็ดูทางด้วย ไม่งั้นเนี่ย อาจจะโดนงูกัดนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะ มาบอกแม่นางนะว่าหวยที่แม่นางบอกเนี่ย รอบนี้เนี่ยไม่ถูกนะครับ แต่ว่ามันเฉียดนิดเดียวนะพี่ๆเลข2ตัวนะครับ เลข52แต่ว่าขึ้น51นะครับผม ก็เฉียดนิดเดียวเลยนะ นี่แหละนะพี่ๆรอบที่แล้วเนี่ยผมเจองูเนี่ย ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะ ก็ผมกลัวว่ามันจะมาฟักไข่แถวนี้นะครับ เดินก็ต้อง ระวังนะพี่ๆ นี่นะถึงแล้วนะครับ ก็เป็นต้นไทร ต้นใหญ่เลยนะ ตรงนี้ก็มีแบบมีคนสร้างไว้ด้วยนะครับ โหทุกคนครับ ตรงนี้เนี่ย เหมือนจะมีตัวอะไรมากินเละเลยนะ เกลื่อนเลยนะครับ พวกน้ำส้มก็หกหมดเลย ทุกคนดูแอปเปิ้ล โอ้ ตรงนี้โดนกินเละหมดเลยนะ น่าจะเป็นกระรอก หรือไม่ก็หนูนะครับ นี่นะรอยที่มันกิน อันนี้เนี่ยแม่นางตะเคียนเนี่ยน่าจะ เก็บไว้ให้พวกกระลุงกระรอกนกกินนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำพิธีเรียก แม่นางเนี่ยออกมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำพิธีเรียกแม่นางออกมานะ แม่นางครับ ถ้าแม่นางได้ยินผมเนี่ยก็ออกมาหาผมหน่อยนะ วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะมาแจ้งให้แม่นางได้ทราบนะครับ นะถ้าแม่นางได้ยินเนี่ยก็ออกมาหาผม สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมีเรื่องที่อยากจะมาบอกแม่นางนะครับผม โอเคครับพี่ FC ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ ทำการขอ ให้แม่นางเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ก็ระหว่างรอแม่นางตะเคียนออกมาเนี่ย ผมจะพามาดูเม็ดทรายนะครับ นี่ เม็ดทรายลูกใหญ่มากเลยนะ ผมไม่เคยเจอลูกใหญ่ขนาดนี้นะ ส่วนมากผมเจอแต่ลูกเล็กๆนะครับ ลูกแบบเล็กๆเลยอะ แต่นี้แปลกมากลูกใหญ่ นะครับ แล้วก็น้ำเนี่ย มันเริ่มจะแห้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยยังไม่แห้งนะ อุ้ยแห้งแล้วเหมือนกันพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำเนี่ยแห้งแล้วนะ ไม่รู้ว่า มันมีปลาหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ผมเจอเหมือนจะมีลูกปลาเลยนะ แต่ตัวเล็ก น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วนะอีกไม่นานผมว่าน่าจะแห้ง เยอะเลยนะครับ เหมือนจะมีปลาดิ้นนะตรงนู้น ไปทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอแม่นางตะเคียนกันเลยดีกว่า นะครับ ไม่รู้นะว่าแม่นางเนี่ย จะออกมาหรือเปล่านะ ก็รอดูนะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มา หลายวันอยู่นะครับ บรรยากาศนี้เงียบมากเลยนะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนด้วยนะครับ โอเคครับพี่ FC ครับเดี๋ยว มานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้รอแม่นางเนี่ยออกมาหาผมแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอวี่แววที่แม่นางเนี่ยจะออกมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแม่นางเนี่ยจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มา หลายวันแล้วนะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยจะมาบอกเขาให้แม่นางทราบนะครับว่าหวยที่แม่นางบอกมาเนี่ย ยังไม่ถูกนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงเฉียดนิดเดียวนะครับแบบเลข52นะครับแต่ว่าหวยเนี่ยออก51นะครับแต่เพื่อนหันมาขอเนี่ย ถูกตรงๆเลยนะครับ209นะครับพี่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะ มานั่งรอสักพักหนึ่งนะรอดูว่าจะออกมาหาผมหรือเปล่านะครับ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เหมือนมีคนเนี่ย จ้องมองผมตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเงียบ เงียบมาก นะแล้วก็มีลมหน่อยๆนะอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวเรามาเนี่ย มานั่งรอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับรอดูว่าแม่นางจะออกมาหาผมหรือเปล่านะครับ พี่ๆตอนนี้เนี่ยแม่นางเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาแม่นางกันเลยดีกว่านะครับ แม่นางครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมมีเรื่องจะมาบอกแม่นาง นะครับ ก็ ที่แม่นางให้หวยผมมาเนี่ย มันไม่ถูกนะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะ เพราะว่าเลข2ตัวแม่นางบอกผม52ใช่ไหมที่ผมเจอเขียนไว้ตรงต้นไม้อะแต่ว่าหวยเนี่ยออก51ใช่ไหมครับ ก็แม่นางเนี่ยบอกเพื่อนฮันถูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้ใหม่
อ๋อเดี๋ยวแม่นางให้ใหม่ใช่ไหมงวดหน้า
ต้องขอโทษด้วยนะ
ก็ อ๋อไม่เป็นไรครับ PFC ครับแม่นางบอกว่า เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยแม่นางเนี่ยจะให้ใหม่นะครับ แล้วก็แม่นางบอกว่า ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ที่บอกให้ไม่ถูกนะ แต่เลขมันก็ใกล้เคียงนิดเดียวนะครับ งานเลขเนี่ยหวยออก51แต่ว่าออก52เออใช่หวยออก51แต่แม่นางบอก52แต่ว่าเพื่อนฮันเนี่ยถูก ที่แม่นางให้ไป209ใช่ไหมครับ ถูกแบบตรงๆเลย นะก็อย่างว่าพี่ๆเพราะว่าแม่นางก็ให้ผมเนี่ย2ครั้งแล้วนะที่ผมมาขอ รอบนั้นนะครับ ถูก2รอบเลยนะครับพี่ๆก็ รอบนี้เนี่ยแม่นางให้ผมไม่ถูกแต่ว่าใกล้เคียงเลข2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอนั่งนะ โอ้โหผมรอแม่นางเนี่ยตั้งนาน โอ้โห บอกว่าคนละฝั่ง
อืม
ไม่เป็นอ๋อไม่เป็นไรแม่นางไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้พี่เมื่อกี้เนี่ยแม่นางเนี่ยยกมือ ขอโทษนะครับ ที่บอกหวยให้ไม่ถูก
เดี๋ยวให้แม่นะให้ใหม่
อ๋อแล้วนะเดี๋ยวแม่นางให้ใหม่ใช่ไหมครับ ได้ครับเดี๋ยว ผมรอวันที่16นี้นะ ผมจะมาขออีกรอบหนึ่งผมอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับก็นานๆที่ผมจะมาหาแม่นางนะครับ แต่ว่าเพื่อนฮันไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวเพื่อนฮันเนี่ยก็น่าจะนำผลไม้มาให้แม่นาง นะครับ แล้วแม่นางเป็นไงบ้างอยู่ข้างในสบายดีไหม
ขอโทษที
อันนี้นี่คือกระรอกมากินใช่ไหมตรงนู้นน่ะ ใช่ไหมครับ โอเคครับแม่นางผมก็จะมารบกวนแม่นางเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ต้องลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะนำของมาให้แค่วันนี้นะผมอยากจะมาบอก เรื่องที่แม่นางบอกหวยเพราะว่ามันยังไม่ถูกแต่ว่าเลขมันก็ใกล้เคียง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่นางบอกใหม่
ได้เลยครับเดี๋ยวแม่นางจะบอกให้ใหม่ใช่ไหม ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะรอบหน้าผมมาใหม่ แม่นางเนี่ย กลับเข้าไปแล้วนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะ แม่นางกลับไปแล้วนะ แม่นางน่าจะกลับเข้าไปตรง ต้นไม้อะไรพี่ๆนะครับ ก็แม่นางเนี่ยยกมือขอโทษนะว่ารอบหน้าเดี๋ยวแม่นางให้ใหม่นะครับ โหพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยแม่นางเนี่ยยกมือขอโทษ นะครับ ที่บอกหวยให้ไม่ถูก แต่ผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรแม่นางเลยนะ ก็มันแล้วแต่ดวงหรือว่า โชคนะครับ บางทีแม่นางก็บอกถูกนะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ที่แม่นางจะบอกถูกทุกรอบนะครับ แต่ว่าแม่นางเนี่ยบอกให้เพื่อนฮันเนี่ยถูก แต่เลขท้าย2ตัวของผมเนี่ยก็เกือบถูกเหมือนกันนะเฉียดนิดเดียว นะครับหวยออก51แต่ว่าแม่นางบอก52เดี๋ยวทุกคน ผมเจอจิ้งจก เนียนมาก นี่นะเข้าไปข้างในแล้ว เนียนมากเลยนะมันเหมือนกับ ต้นไม้เลยนะครับ เฮ้ยเหมือนมีสองหางเลยนะพี่ๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ อยู่ข้างในนะ ก็ มันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปข้างในแล้วนะ โอเคครับพี่ FC ก็เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่มาบอกแม่นางว่า ก็ เสียงอะไรอะพี่ๆหรือว่าเพื่อนแม่นางจะออกมาแกล้งผมอีก ได้ยินกันไหมครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับผม เมื่อกี้มันมีเสียงเหมือนแบบไล่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โหแดดนี่คือร้อนมากเลยนะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะ โหดอกชบาสวยมากพี่ๆนะครับ นี่ ดอกชบานะครับผม สีสวยมากเลยนะ มีสีชมพูแล้วก็สีแดงนะครับ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปเลยนะครับ ผมก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวแม่นางบอกว่ารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวแม่นางเนี่ยจะให้เลขใหม่นะครับ ก็รอบนี้ไม่ถูกนะครับ แม่นางเนี่ยยกมือขอโทษด้วยนะ ก็ขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ ที่พี่ FC ท่านใดที่เล่นไปแล้วก็ไม่ถูกนะครับ ผม ก็ต้องขอโทษจริง ๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะไม่ว่านะถ้าไม่ถูกนะครับผม โอเคครับพี่ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับไปเดี๋ยวเรารีบไปทางกลับกันเลยดีกว่านะครับ